No, God! No, God, please, no! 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 No!
สวัสดีครับทุกคนมาเมื่อกี้ผิด ไอ ดี โทษทีโทษที ก็อันนี้แหละอันจริงละ ก็อันนี้นะครับผมเป็นกิจกรรมแจกตั๋วนะครับ แล้วก็ตัวละคร Ranger หนึ่งตัวนะครับผม ก็จะเป็นอีซุยแปดดาวหนึ่งชิ้น ตั๋วกาชายี่สิบชิ้นนะครับ ก็อย่าลืมไปรับของกันด้วยเด้อ ของฟรีนะครับ ตัวเกมเขาแจกมาก็ต้องรับนะครับผม น้ำใจน้ำใจ ก็ happy วันวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็กด sub กูด้วย